สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมยามค่ำอีกแล้วนะครับผมแป๊บเดียวก็อีกหนึ่งวัน ฝนตกทั้งวันตกทุกวันเลยนะครับ โอเคเด้โอ้ ไปไหนมา <laughs> นาวาร่านะครับนาวาร่า แมว อีกแล้วครับท่าน แก้ไขเสียงดังนะครับแก้ไขเสียงดังโคมคามโคโคโคกนะครับ มีปัญหาที่ตัวนี้นะครับ ลูกปืนไดชาร์จนะครับตัวหน้านะครับตัวใหญ่แตกนะครับแตกแล้วก็ ลูกรอกตัวนี้คลอนนะครับลูกรอกตัวตั้งในคลอนเกลียวนี่ก็ใช้ไม่ได้นะครับเกลียวตั้งใช้ไม่ได้ต้องซื้อมาทั้งชุดเลยนะฮะ ซื้อมาทั้งชุดนะครับ เป็นแกนที่ว่าเป็นเกลียวเนี่ยไม่มีนะครับหมด ก็เลยต้องซื้อมายกชุดก็ได้ทั้งลูกรอกด้วยลูกตลับลูกปืนด้วยนะครับ เอามาใส่ ทีนี้ก็คือสตาร์ทเงียบกริบ ที่ผมฉีดน้ำยาไว้เมื่อตอนเที่ยงนะครับนี่ ก็คือถอดล้างหมดแล้วนะครับนี่ แห้งๆนะครับ เนี่ยที่ฉีดล้างก่อนทำงานนะครับเพราะว่า เราอยากจะเห็นนะครับเวลาสตาร์ทเครื่องแล้วอยากจะเห็นว่ามันรั่วซึมตรงไหนนะครับ ต้นเหตุการรั่วซึม การเยิ้มนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ สตาร์ททิ้งไว้พักใหญ่แล้วนะครับท่อไว้กั้มเทอร์โบ เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ อยากรู้ไหมว่าต้องใช้กี่เมตร นะครับ4เมตร นะครับ4เมตร อันนี้ยังไม่หมดนะนี่แค่ชุดนี้นะครับ นู่นไปถึงแค่ฝั่งนู้นนะครับมีใต้เครื่องอีกนะ มีใต้เครื่องนะครับต้องเปลี่ยนให้หมดนะฮะต้องเปลี่ยนให้หมดนะครับก็เป็นงาน บำรุงรักษาแก้ไขเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรที่เสียหายทั่วไปนะครับทุกที่เขาก็ทำกัน นะฮะอู่เขาก็ทำกันหรือว่าจะเปลี่ยนเองกันก็ได้แต่ส่วนมาก ความพยายามก็จะมีกันอยู่แค่เปลี่ยนแค่สุดแค่ตรงนู้น <laughs> นะครับเพราะไอ้ข้างล่างเนี่ย มันล้วงยากนะก็อาจจะมีแผลกันบ้างนะครับ สำคัญเลยครับเส้นล่างแล้วก็สำคัญเลยต้นตอของจุดที่เป็นตัวกำเนิด สุญญากาศในการดูด นะครับในการดูดเปิดนี่นะครับ อยู่ที่แป๊บด้านล่างข้างเครื่องครับรูจะรูนิดเดียว เวลาพวกสายไว้กั้มเนี่ยมันเสื่อมสภาพนะครับบางทีมันอาจจะยุ่ยภายในด้วยนะ เนี่ยพวกแป๊บเนี่ยก็ต้องเอาลมเป่าให้หมดนะครับ มีแต่เศษอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยในแป๊บเนี่ยนะออกมาแบบเป็นผงๆนะครับ หรือว่าเนื้อที่มันชุบมามันอาจจะร่อนนะ ภายในนะครับ ก็ ติดเครื่องนิ่งหมดแล้วนะครับ ทีนี้ผมล้างเนี่ยล้างทั้งตัวเลยเห็นไหมล้างหมดเลยนะครับ ก็ล้างมาก็ติดเครื่องก็จะเจอตัวนี้นะครับนี่ ยางฝาวาล์วเห็นไหม อาจจะเยิ้มเก่า นะครับ เนี่ยมันจะเยิ้มนะครับนี่ เนี่ย นะครับ อาจจะล้างไม่ถึงด้วยนะอาจจะซึมจากข้างในอยู่นะเนี่ยก็ยังมีถ้าเกิดยังไม่เคยเปลี่ยนก็ อาจจะได้เปลี่ยนนะครับ คือเป็นการล้างเพื่อจะ ดู ว่าความเสียหายรั่วซึม นะครับอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ นี่ล้างมาก็จะมีตรงนี้อีกนะเนี่ยเงาๆแวบๆเนี่ย แต่อาจจะของเก่าค้างนะน้ำนะครับ ตัวตันโซ่อยู่ข้างล่างนี่เบ้านี่เนี่ยแปะไว้นะครับตัวตันโซ่ ก็ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเปลี่ยน สายแวคคัม ที่อยู่ใต้นี้นะครับอยู่ใต้เครื่อง เพราะว่าวันนี้ดึกแล้วไม่ไหวแล้วยุงครับยุง นู่นนะครับ นั่นน่ะ เนี่ยครับเนี่ย บางคันนะครับเนี่ยไอ้ท่ออุดนะเนี่ย ไอ้แป๊บล่างเนี่ยไอ้แป๊บมันล่าง เนี่ยวะ เนี่ยไอ้แป๊บเนี่ยที่ก็เป็นจุกเนี่ยเป็นจุกอุดไว้เนี่ย มันหลุดหายบางทีมันเปื่อยหลุดปุ๊บ มันไปโยงอยู่กับท่อด้านบนนะครับนู่น นะท่อด้านบนมันก็จะเลื้อยนั่นน่ะเลื้อยนั่นน่ะเลื้อยเลื้อยเลื้อยไป เลื้อยไปทางไหนล่ะ นี่ เลื้อยไปนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันก็จะไปอยู่แถวๆนี้ครับมันมองไม่เห็นนะมันเสียบยากนะ มันจะมีแป๊บใหญ่อยู่ข้างเครื่องครับแป๊บใหญ่ มันจะขึ้นไปที่หม้อลมเบรกนะ แป๊บเส้นใหญ่นะครับเนี่ย ไอ้ที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยนะครับ จะวิ่งเลี้ยวซ้ายไปนะครับแล้วก็ไปเสียบเข้า ตรงแป๊บ <coughs> ไง ของยากยาก มันจะมีแป๊บใหญ่ๆอยู่อันนึงนะครับเนี่ยมันจะส่วนศูนย์รวมอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ มองแป๊บใหญ่อยู่นะอ๋อนู่นเนี่ย แต่กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะ ส่องให้ดูก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ สำคัญเลยตรงหัวแป๊บใหญ่นะครับตรงที่มี ท่อไว้กั้มเสียบออกมานะครับ ตรงที่มีท่อไว้กั้มเสียบออกมาเนี่ยมันจะรูนิดเดียวเองนะครับมันบางทีมันตันนะ บางทีมันตันนะครับต้องเอา เหล็ก หรือลวดเชื่อม CO2 เนี่ย แยงนะครับลวดเชื่อมพวกลวดเชื่อม CO2 อ่ะ ลวดทองแข็งๆอะแย่ปั่นนะครับ มันมีอยู่คันหนึ่งนะครับเปลี่ยนสายพวกนี้ไปเสร็จลมก็ยังไม่ดูด ลมก็ยังไม่ดูดเลยนะ ยังไม่มีว่าค่ำคือไม่มีสุญญากาศในการดูดนะครับดูดเพื่อจะ ให้ระบบเทอร์โบแปรผันเนี่ยทำงานนะครับถึงมันจะดูดแบบเบาๆอ่ะเบามากเลยนะ มันเบามากเลยก็ต้องแยงพอแยงปุ๊บนี้ดูดรู้สึกได้เลยก็แตะปุ๊บดูดเลยแตะปุ๊บดูดเลยรู้สึกได้เลยนะครับ มันจะดูดเร็วดูดช้ากับไอ้รูเนี่ยครับรูที่มันอยู่ใต้ท้องไอ้อยู่ใต้ข้างเครื่องนะ มันไม่ใช่ว่าดึงมาแล้วเป็นแป๊บเหล็กรูใหญ่นะมันจะรูหลี่เขาจะหลี่เอาไว้นิดเดียวนะครับไม่ให้มันแบบ ไม่ให้มันทำงานแบบ เขาเรียกอะไรกระชากอะ ให้มันทำงานแบบเนิบๆอะเนิบๆเนิบๆมันก็เลยหลี่รูแป๊บตรงข้างล่างไว้รูนิดเดียวนะครับ หัวแหลมๆก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนยากหน่อย ต้องถอดล้อนะคุณจะต้องขึ้นแม่แรงถอดล้อมันจะมุดเสียบได้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยวตรวจสอบ อันนี้ก่อนเผื่อเจ้าของรถดู YouTube อยู่นะครับดูช่องอยู่ก็ ทำแล้วนะครับทำแล้วเดี๋ยวเก็บถ้าเทอร์โบ ถ้าระบบมันดูดเสร็จแล้วนะครับมันดูดเสร็จปุ๊บ แล้วไอ้ตัวนี้ยังไม่ทำงานนะ มันก็จะมีปัญหากับไอ้ตัวนี้ครับ เนี่ย solenoid ควบคุม เทอร์โบนะครับ solenoid คุมขีดแปรผันเทอร์โบนะครับถ้าตัวนี้เสียมันก็ไม่ทำงานเหมือนกัน นะฮะวิ่งก็วิ่งไม่ออกควันดำนะครับ ควันจะดำเลยเพราะว่า pressure ไม่ได้แต่น้ำมันจ่ายหนักนะครับ pressure แรงดัน ของเทอร์โบเนี่ยไม่ได้นะครับแต่น้ำมันมันจ่ายหนักมันก็จะเกิด เขม่านะครับแล้วท่อไอดีเนี่ยก็อาจจะตันแล้วด้วยนะครับ200,000 กว่าโล นะครับผมก็ทำเอาแก้ไขเบื้องต้นก่อนนะ ผมไม่แบบว่ายกเขาทีเดียวเลยนะครับคือเอาแก้ไขเบื้องต้นหาสาเหตุจุดรั่วซึมนะครับ ว่าเนี่ยตอนแรกคิดว่าซีลคอหน้ามันรั่วไหมมันก็ไม่รั่วนะ ถ้ามันรั่วเนี่ยมันสาดแล้วนะครับเพราะว่าติดเครื่องไว้พักใหญ่แล้ว เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูแล้วกันนะครับสักนิดนึง ว่าเสียงเนี่ยมันเงียบลงเพราะว่าของเดิมก็ไม่ได้ติดให้ดูเนาะ พอรื้อแล้วแล้วก็มาถ่าย <laughs> ก็ตลับลูกปืนไดชาร์จนะครับมันแตกนะครับเดี๋ยวพาไปดูก่อนนี่ อ่ะอันนี้สายประคำทั้งหมดนะครับอันนี้ผมซื้อมา4 เมตร นี่4 เมตรเหลืออยู่ประมาณเกือบเมตรประมาณ70 เซนมั้งเนี่ยนะครับ เนี่ยอันนี้ท่อเดิมเปื่อยดำหมดแล้วนะครับ ท่อเดิมก็จะมีปลอกหุ้มมาอันนี้ท่อนี้มันจะใหญ่นะครับแต่มันเหนียวนะ อันนี้ลูกตลับปืนไดชาร์จนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ กระจุยกระจาย6303หรือเปล่านะครับ แตกนะครับ ไม่แพงหรอกครับลูกหนึ่ง นะครับหลักร้อยแต่ค่าช่าง ค่ารื้อล้างประกอบนะครับก็รื้อล้างประกอบ ทุกอย่างรื้อล้างประกอบใหม่นะครับ สำหรับลูกปืน ตัวหลังไปไหนวะลูกหลังด้วยเอาไปทิ้งไว้ไหนวะเนี่ย ก็เปลี่ยนคู่นะครับผมเปลี่ยนคู่แล้วก็เปลี่ยนท่อเนี่ย ลูกลอกก็อยู่ไหนลูกลอกดันไหนพาน อยู่นี่นะครับนี่ ใช้ไม่ได้แล้ว ดังด้วย ดังด้วยใช้ไม่ได้แล้วนะครับใช้มานานแล้วอันนี้ของเดิมติดรถ ที่มันเสียก็คือตัวน็อตนะครับน็อต ที่เสียคือน็อตดันสายพานนะ จับเปลี่ยนยกชุดนะครับยกชุดมาก็ไม่ได้ใช้ของแท้นะครับจะเป็นของ อะไหล่เทียบนะครับแต่ก็โอเคอยู่นะ ทำมาโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องถามร้านอะไหล่ว่าราคาเท่าไหร่ว่าบิลหายอีกแล้วบิลไม่รู้ไปไหนบินจริงๆเลยบินจนปลิวปลิวบนบินบินบิน นะครับ มาอยู่ว่าจะติดเครื่องให้ดูสักหน่อย สตาร์ทเครื่องนี่ของเดิมนี่โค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  ลั่นเลยนะแต่เจ้าของก็ขับมาได้ <laughs> ปืนแตกแบบว่า ทุ่นนะครับโรเตอร์ทุ่นนะครับ ไปเบียดกับขดลวดสเตเตอร์เลยนะ สตาร์ทเครื่องเงียบ เงียบกริบกริบกริบตามเสียงก็คือเป็นเสียงปกติของนาวาร่าแล้ว นี่ ของเดิมนี่มาลั่นเลยนะเลี้ยวก็มาบ้านผมนี่ลั่นเลย ไม่ได้มาแล้วนะครับ อันนี้ผมติดเครื่องไว้นานแล้วแหละนะครับดูการรั่วซึมของน้ำมันเครื่องนะครับว่ามันรั่วมาตรงไหน หน้าเครื่องนี้ยังไม่เห็นแสดงว่ามันเยิ้มจากข้างบนลงไปนะหรือไม่ก็เติมประเภทเติมน้ำมันเครื่องหก ไอคลิปหนึ่งที่ผมลงไปเนี่ยมันเยิ้มตรงนี้นะมันเยิ้มตรงเนี้ย มันเยิ้มหัวเนี้ย เขาน่าจะเติมน้ำมันเครื่องหกอ่ะนะครับน้ำมันเครื่องหกก็หกไปเรื่อยเปื่อยเลยนะ เละเทะ <laughs> ไอ้ฝาครอบตรงฝาเติมน้ำมันเครื่องด้วยพอเวลาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเขาก็เติมหกเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกนะครับก็สะสมมันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากเลยนะสำหรับการรับชมนะครับช่องเราเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อู่สุพจน์ออโต้สวิต092นะครับ0929712788นะครับก็ซ่อมกันเองแบบนี้นะครับถ้าลูกค้า ให้เวลาในการทำงานครับ งานก็จะออกมาค่อนข้างจะดี <laughs> นะครับ เพราะว่าผมทำงานช้า นะครับกว่าจะได้ทำกว่าจะเลิกทำช้าแต่เลิกดึก แล้วก็แต่ละขั้นตอนเนี่ยก็ นั่งล้วงนั่งแคะนั่งแซะเข้าไปถ้าเกิด มีการล้างท่อรั่วไม่ดีเนี่ยก็จะนั่งแคะนั่งแซะเหมือนคัน มิวเซเว่นนะครับโอ้โหนั่งแซะนั่งแคะนั่งปั่นอยู่นั่นแหละนะครับ พอล้างแล้วยังเห็นอยู่ว่ามันมีดำๆก็นั่งล้างใหม่ไปอย่างนี้แหละครับเรื่อยเปื่อย เพราะมันไม่มีเครื่องยิงทรายมันไม่มีอุปกรณ์ในการอบ ด้วยความร้อนสูง มันแบบทำแบบบ้านๆนะเนาะนะครับแต่ผลลัพธ์ออกมาก็ดีกว่าเดิมแน่นอนครับดีกว่าเดิมถึงจะไม่ 100% นะครับ อันไหนที่มันมุมอับก็อาจจะล้างไม่ถึงเราก็ต้องดัดลวดดัดเหล็กโค้งๆงอๆเคลียร์ๆแคะๆพอมันแห้งเอาลมเป่าก็เอากล้องส่องนะครับเอากล้องส่องเอากล้องมาส่องตรงไหนตรงไหน ก็นั่งล้วงนั่งแคะให้มันน้อยที่สุดนะครับ โดยรวมก็ 90% เลยนะครับ เหลือก็เศษนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ใช้ได้อีกเป็นแสนโลแล้วก็มาล้างใหม่นะครับ ถ้าจะอุดมันก็ต้องไป รถบางรุ่น ถ้าอุดแล้วก็ต้องไปจูนปิด หรือต้องมีตัวหลอกอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่โตโยต้าเนี่ย ถ้าเป็นพวกโตโยต้าเนี่ย ไปปิดปุ๊บเนี่ย รุ่นใหม่ๆอ่ะปิดปุ๊บไฟเด้งปั๊บ <laughs> ไม่ต้องรอให้วิ่งไปถึง 10 โล 20 โลหรอกนะครับ ไม่ต้องรอให้ถึงครึ่งชั่วโมง แป๊บเดียวก็เด้งเลยนะครับ ของโตโยต้ารุ่นใหม่ๆนะ ถ้ารุ่นเก่าๆนี่มันอุดได้อยู่แล้วนะครับ รุ่นพวกนี้ก็น่าจะอุดได้นะครับ พวกดีแม็กเก่าก็อุดได้ แต่ถ้า All New ปี 14 15 ขึ้นมาอุดปุ๊บไฟก็เด้งนะครับ วิ่งไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็ไฟเด้งแล้ว แต่มันก็หลอกกันได้ง่ายดีนะครับ ก็แล้วแต่วิธีการทำของแต่ละที่นะครับ บางที่เขาก็สามารถจูนปิดได้เลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยมันก็ต้องไปจ้างเขาจูนปิดนะ เพราะผมทำไม่เป็นนะ ผมทำไม่เป็น แค่ทำพวกนี้ก็พอแล้วนะครับ ที่เหลือก็ให้คนที่เขาถนัดทำให้นะครับ จริงๆทุกวันนี้ไม่ยากหรอก ถ้ามีโปรแกรมนะครับ คุยกับอาจารย์ ผ่านฟากฟ้า ตามสัญญาณ Wi-Fi ไปนะครับ แค่เสียบปลั๊กกล่อง เปิดเครื่องนะครับ ตาม โทรศัพท์คุยกันตามที่อาจารย์เขาบอก แล้วเขาก็ทำให้เราเองปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จ <laughs> ไม่ได้จูนเองนะครับ แค่เสียบปลั๊กเฉยๆ นะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วไม่ไหวแล้ว ยุงรุมแล้วนะครับ เมื่อกี้ตะขาบก็ตัวเบ้อเร่อเลย เลยเลิกเลย เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงเนี้ย นั่งอย่างงี้พวกวิ่งปุ๊ดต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 ุ๊ด ออกหากินนะ วิถีสัตว์ ธรรมชาตินะครับ แต่ ถ้าเข้าบ้านก็เป็นเรื่องเป็นราวอะ <laughs> เดินไม่ระวังอะมับเอาให้นะครับ ตะขาบนะครับ ช่วงนี้กำลังตัวใหญ่ๆเลยตะขาบเนี่ย <laughs> นะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะฮะสวัสดีครับ ปิ้ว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 ปั๊บ